รายงานผลการดำเนินงานเดือนตุลาคม ปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอวังน้ำเขียว ในเดือนตุลาคม 2565 คณะครู กศน.อำเภอวังน้ำเขียว ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาเข้าเรียน กศน.ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 รวมทั้ง 5 ตำบล ได้แก่ กศน.ตำบลวังน้ำเขียว กศน.ตำบลระเริง กศน.ตำบลไทยสามัคคี กศน.ตำบลวังหมี และ กศน.ตำบลอุดมทรัพย์ วันที่ 18 ตุลาคม 2565 คณะครูและบุคลากร กศน.อำเภอวังน้ำเขียว ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกศน.อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 25 และ 26 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอวังน้ำเขียว จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา